ออกไปหางานทำได้แล้ว ถ้าคุณมีเวลาหกชั่วโมงคุณควรมาเฝ้าหุ่นผีที่นี่ Pyro Night at Freddy คืนที่หนึ่งตอนเที่ยงคืน Hey yo, what's up man? เฮ้ย ออกมานี่เจ อืม เอ้า มึงจะไปไหนวะนั่นน่ะ กูมาหามึงถึงที่อะนะ โอ้ นั่นมันอะไรวะนั่นอ่ะ โอ้ มันทำอะไรนะเฮ้ย ไอ้สัส โอ้ยเกือบโดนเห็นแล้วไงอ่ะ เฮ้เฮ้เฮ้มึงเสร็จกูแน่มึงโดนกูแดกแน่ อืมไม่ต้องกลัวมันยังไม่เห็น เออสะกิดมึงหน่อย What the fuck ไอ้มึงกลัวกูไหม มึงกอดกูทำไมอ่ะไอ้เหี้ยหัวกูหลุดไอ้สัสหัวกูหลุดมึงกูก็คันเลยเห็นไหม โอ้ยไอ้เหี้ยมึงทำหัวกูหลุดไม่พอใช่ไหม ไอ้สัสเพื่อนกูเอ้ย ไอ้เหี้ยก่อนกูเป็นมัสคอตเลยเนาะไอ้สัสกูเป็นหมี อ๋อกูเดินทำ เอ้ย เอ้ยเหี้ยลากทำไมลากทำไมเออดึง แขนกูอยู่ไหนหลังกูหักแล้วโอ้ยไอ้สัส เข้ามานี่แล้วไอ้เหี้ยอุ้ย ไม่ ไม่ เฮ้ย อ่ะมึงซ่อมให้กูเหรอวะ เฮ้ย เอาลูบหัวทำไมอ่ะเออมึงให้แครอทกูไหมเอาไปกระต่ายนะ อืมเอา มึงเป็นไงบ้างอ่ะกูต่อแขนเสร็จละ มึงลุกขึ้นมาเลยมึงอ่ะเออมึงทำอะไรอ่ะมึงอย่าเนียนไอ้เหี้ยมึงอย่าเนียน อืมกูเหรออ่ะ มันเผาสนุกเลย และร้านกูไอ้เหี้ย เฮ้ยยืนทำมาเดือกอะไรอ่ะมึงไปดับดิ ไอ้ไอ้สัตว์ไล่กูมาไหมกูมีแค่ตะขอ กูจ้วงแม่งเลยได้ไหมเนี่ยจ้วงแม่งเลย ไอ้เหี้ยกูแปลงร่างแป๊บกูกลายเป็นแมงมุมแล้วโอ้ย พอผมตายดิเหี้ย งงมาก เอ้ย ช่วยด้วย เฮ้ยเยอะมาเร็วเข้าสิมาจากพิซซ่าฉันมาอร่อยนะเข้ามาใกล้กูจะจ้วงมึง มาเร็วเข้าสิกูหิวรอมึงเนี่ยมาเร็ว อืมแล้วเดี๋ยวจะมาเนี่ย เอ้าไอสัตว์ไปไหนอะมึงอยู่ทางนี้มึงจะไปไหนกูตายไอ้เหี้ยเอ้ย มึงทำเหี้ยเนี่ยมันไร้สาระนะเว้ยกูทำได้แค่เนี้ย ใครก็ได้ฆ่ากูทีมานี่มึงมานี่มึงมานี่ มึงก็มาด้วยไอ้สัตว์ เออมึงไปตรงเนี้ยแหละ เฮ้ยกูจะจ้วงมึงกูจะจ้วงมึง มึงให้กูจ้วงก็ดี มึงให้กูจ้วงกลัวปะล่ะเฮ้ยกลัวปะล่ะ โดนจ้วงเฟ้ย ไอ้สัตว์ อืม เฮ้ยเฮ้ยหัวใจกูจะวายเพราะพวกมึงเนี่ยแหละ เฮ้ยเพราะมึงตัวเดียวเลยไอ้สัตว์ อืมมึงจะทำอะไรมึงจะจุดทำไม เฮ้ย ไอ้สัตว์ โอ้องตาย คืนที่สองตอนเที่ยงคืน อืม อืม ไอ้สัตว์มันอยู่ไหนวะกดดูดิมันอยู่ไหน หาให้เจอนะเฟ้ยหาไม่เจอมึงตายแน่นะ เฮ้ยริวว่าริวสัมผัสได้มันอยู่ข้างๆแน่ ไหนลองดูดิ อืมไม่มึงไปตาย